ไม่มีใครต้องการให้ศาลรัฐธรรมนูญนี่มาอยู่เหนืออำนาจนิติบัญญัติหรอกครับ ผมก็ไม่อยากให้มีด้วยครับ ท่านประธานครับเราต้องอยู่ความเป็นจริงที่ครับ ว่าศาลเขาเป็นอย่างนั้นแล้วคณะกรรมการที่ศึกษาเขาต้องการให้เป็นสามอันในเมื่อ เรามีปัญหาเรื่องลงประชามติเป็นตัวอย่างแล้วว่าขณะลงประชามติไปแล้วเนี่ย ยังไม่ทำตามเลยอย่างเงี้ย แล้วเหตุการณ์วันที่สิบสามมีนาเนี่ยมันกุมภาครับหกแปดเนี่ยมันน่าตกใจมากนะครับแต่ผมก็เห็นใจท่านสมาชิกรัฐสภาซึ่งท่านอาจจะไม่มีประสบการณ์ สมัยก่อนเนี่ยเราจะลงประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเหมือนกันโดนมันครับ สอบครับสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยแบ่งสมาชิกรัฐสภาเป็นสองชุดนะครับด้วยความเคารพหนึ่งปอดแข็งแรงนะครับคือไม่กลัวครับ อีกอันหนึ่งคือปอดไม่แข็งแรงครับภาษาหมอนะครับคือปอดแหก ทีนี้ในเมื่อเราเห็นว่าสมาชิกนี่ปอดไม่แข็งแรงนะครับไม่ใช่ความผิดเขาครับเป็นความไม่แน่ใจว่าเมื่อทำหน้าที่ไปแล้วจะผิดหรือเปล่ามันก็ต้องถามสิครับ ซึ่งผมเห็นใจนะครับว่าการที่เสนอให้ ศาลรัฐธรรมนูญนี่วินิจฉัยนี่ไม่อยากให้มาก้าวก่ายหรือขยายอำนาจมาที่ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับเราอยากจะให้ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยเป็นหลักเลยครับ ท่านประธานครับ การทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี่ ศาลก็บอกอยู่แล้วว่ารัฐสภามีหน้าที่แต่ถ้าเวลาทำประชามตินี่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับรัฐบาลทำตาม กฎหมายเพราะว่าในนี้เขาไม่ทำประชามติ รัฐบาลต้องทำประชามตินะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือประชาชนเข้าชื่อ ห้าหมื่น ชื่อก็ได้หรือมีกฎหมายกำหนดให้ทำนี่ครับ ท่านประธานครับ ดังนั้น ที่เรามาคุยกันอยู่นี้ไม่ใช่เตะถ่วง ไม่ใช่ไปยื้อนะครับผมถามหน่อยปัญหาประเทศมีเยอะแยะ ไม่ว่าด้านเศรษฐกิจด้านนี้ก็เป็นด้านหนึ่งที่เป็นหลักที่สุดแล้วเราจะได้รับความยอมรับ ในเวทีโลกว่าประชาประเทศไทยจะมีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยสากลผ่านการรับรองผ่านประชาชนอย่างแท้จริง